สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha289 นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์ มาให้ทุกท่านได้รับไปไว้ใช้ไปไว้เก็บสะสมไปเป็นของ ฝากของที่ระลึกให้กับผู้ที่เคารพรักนะคะไปเป็นของรับไหว้ในงานแต่งนะคะสนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าสวยๆก่อนใครค่ะ วันนี้นะคะเป็นผ้าลายโบราณนะคะ ช่วงนี้ท่านใดที่อยาก รับผ้าไปไว้นะคะเป็นของรับไหว้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ในงานแต่งนะคะเลือกรับไปดูแลได้เลยนะคะมาชมผ้าผืนแรกค่ะเป็นสรงนะคะ ผ้าสรงค่ะ ผ้าไหมของทางร้านส่วนใหญ่คือประมาณ1 คูณ 2 เมตรนะคะบวกลบนะคะนิดหน่อยเพราะว่าถ้าอาบน้ำยาก็มีการหดตัวนะคะ ผ้าสรงนะคะลายแบบนี้ค่ะ ไปเป็นของรับไหว้นะคะปู่ย่าปู่ ตาคุณพ่อนะคะญาติผู้ใหญ่ของเจ้าบ่าวก็ได้นะคะ ผู้หญิงหาผ้าคนสุรินทร์นะคะผู้หญิงหาผ้าไหมผู้ชายหาคนรับไหว้นะคะ เตรียมคนรับไหว้ ได้เงินมานะคะ เอาไปไว้ให้ลูก ต่อทุนนะคะ ให้ลูก หลานไปทำมาหากินนะคะสร้างครอบครัวค่ะ สนใจทักมาค่ะผืนละ 1,600 บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สรงนะคะ ตัดเสื้อสวยค่ะสรงตัดเสื้อ ได้นะคะทั้งท่านหญิงท่านชายค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สรงอีกผืนนะคะผืนนี้ สีแดงสด นะคะ ผ้าสรง สวยๆนะคะสีแดงสดๆแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นลายสรงแบบดั้งเดิมนะคะ ถ้าสังเกตนะคะผ้าสรงก็คือการนำผ้า ทอนะคะเห็นไหมคะ เป็นไหมควบนะคะ บางท่านผู้หญิงก็นำไปตัดกางเกงก็สวยนะคะ ตัดเสื้อออกแบบก็สวยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 1,600 บาทค่ะ เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สีสวยค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สรงเครือหวานค่ะ สรงสีหวานๆแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้คือสรงแบบดั้งเดิมนะคะ อันนี้สีออกโทนหวานๆ โทนสวยๆแบบนี้ค่ะ สีสวยนะคะ สีสวยแบบนี้นะคะ เป็นสรงนะคะ โทนสีมาใหม่ๆ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 1,700 บาทค่ะ สรงโทนหวานนะคะ ผืนต่อไปค่ะ สรงนะคะ ลายแบบนี้นะคะ ลายถี่หน่อยนะคะ โทนหวานเหมือนกัน นี่ แบบนี้ก็สวยนะคะ ตัดเสื้อสวย สรงไม่ได้นุ่งอย่างเดียวนะคะ เอาไปตัดกางเกงก็สวย ตัดเสื้อก็สวยนะคะ นี่ค่ะ โทนนี้ สวยนะคะ ถ้าใดสนใจทักมาค่ะ สรงแบบลายสก๊อตนะคะ ลายเล็กๆแบบนี้ค่ะ มีแบบลายใหญ่กับลายเล็กนะคะ ผืนละ 1,700 บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สีสวยนะคะ สวยหวาน สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปค่ะ โฮลดอกพิกุลนะคะ โฮลดอกพิกุลแบบนี้ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ โฮลดอกพิกุลนะคะ ผ้าสามตะกอค่ะ สามตะกอทอด้วยไหมบ้านด้วยนะคะ โฮลดอกพิกุล สามตะกอ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 2,100 บาทค่ะ ผืนละ 2,100 บาท โหสวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้มาคู่กันนะคะ โฮลถ้าโฮลสไตล์นี้ก็คือโฮลแบบสวยนะคะ สามตะโกโทด้วยไหมบ้านค่ะ มีเจือยนะคะสามตะกอ สามตะโกสวยๆนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะผืนละ 2,100 บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สนใจทักมานะคะ วันนี้มีแต่ผ้าลายโบราณนะคะ มาให้ทุกท่านได้เลือกรับไปไว้ใช้ไว้เก็บสะสมเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ